สถานการณ์บนไททานิกเริ่มเลวร้ายขึ้นเมื่อหัวเรือจมลงทุกทีทุกที ผู้ที่เหลืออีก 1,500 ชีวิตเริ่มที่จะหวาดกลัวและตระหนักว่าพวกเขากำลังจะตาย พลังงานบนเรือไททานิกยังคงมีอยู่จนกระทั่งวาระสุดท้ายจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญของช่างไฟและลูกเรือที่เกี่ยวข้อง ซึ่งยังประจำตำแหน่งของตน
พวกเราแล่นห่างออกไปฉันไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน มันสวยงามมากเป็นภาพที่สวยมากจริงๆมันไฟทุกดวงบนไททานิกยังสว่าง และมันก็เริ่มเอียงลงเล็กน้อยทางด้านหน้าคือว่ามันจมลง แต่ว่ามันก็เป็นภาพที่สวย
แสงไฟทุกดวงยังคงส่องสว่างและตามรายงานกล่าวว่าเครื่องดื่มในห้องพักผ่อนบริการฟรี วงออเคสตรายังคงบรรเลงตลอดช่วงที่เลวร้าย และสาบสูญไปพร้อมกับคนอื่นๆผู้คนในเรือช่วยชีวิตกล่าวว่าพวกเขาได้ยินเพลงหลายเพลงรวมทั้ง Nearer My God Today
ตอนที่เรือที่น้ำท่วมเข้าบอยเลอร์ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นน่ากลัว และฉันคิดว่าเรือก็หักเป็นสองท่อนและผู้คนก็ เริ่มกระโดดลงน้ำพร้อมกับกรีดร้องออกมาพวกเขาร้องกันอย่างโหยหวนทีเดียวเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากจริงๆเสียงของทุกคนนี่น่ากลัว
เวลา 02:17 น.ท้ายเรือก็เริ่มยกสูงขึ้น มีเสียงดังสนั่นเมื่อเรือแตกเป็นชิ้น แสงไฟหรี่ลงครั้งหนึ่ง ดับลงไปสว่างขึ้นชั่วครู่แล้วก็ดับไปตลอด ท้ายเรือยกขึ้นสูงและตั้งฉากขึ้น หมุนรอบ180องศา ค้างอยู่ชั่วครู่แล้วก็จมหายไป เป็นเวลา 02:20 น.ของวันที่15 เมษายน ปี 1912 ผู้รอดชีวิตกล่าวว่าเสียงที่โหยหวนของ 1,500 ชีวิตยังคงดังอยู่ทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกอันเย็นเยือก พวกเขาค่อยยอมจำนนต่อความหนาวเย็นและความตายทีละคนทีละคน ไม่มีเรือช่วยชีวิตลำใดกลับมาช่วยเหยื่อเคราะห์ร้ายเลย อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเกรงว่าบรรดาผู้คนที่ตื่นตกใจจะกรูมาเกาะข้างเรือทำให้เรือล่ม มีประมาณ 2,227 คนที่อยู่บนเรือ แต่เหลือรอดเพียง 705 คนในตอนรุ่งสาง เรือคาเพเทียก็มายังจุดนั้นท่ามกลางความยินดีของบรรดาเรือบดลำเล็กๆซึ่งยังเป็นสิ่งที่หลงเหลือของอดีตเรือที่แสนจะหรูหราหนักกว่า 46,000 ตันไททานิก